วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาประกอบพัดลม Kashiwa ตัวใหม่ที่ผมได้มานะครับขนาด 18 นิ้ว ในกล่องก็มีคู่มือมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น วัสดุคือดีเลยครับไม่ก๊องแก๊งเป็นพลาสติกที่แข็งแรงแน่นอน ใครที่เพิ่งซื้อมาสามารถประกอบตามผมได้เลยนะครับใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปก่อน จากนั้นใส่แท่งเหล็กยาวเข้าไป เขาจะมีถุงน็อตเล็กๆนะครับให้เราเอามาขันเข้ากับตัวยึดขาด้านล่างแบบนี้เลย ขันให้แน่นทั้งสองด้านนะครับเพื่อยึดตัวขากับตัวมอเตอร์พัดลม ต่อไปนะครับเราก็มาใส่มอเตอร์พัดลม แล้วก็ใส่ตะแกรงด้านหลัง แล้วก็เอาตัวล็อกมาหมุนยึดเข้ากับตัวมอเตอร์ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับ ต่อมาก็จะใส่ใบพัดนะครับ แล้วก็จะใส่ที่ล็อกใบพัดให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ เราจะได้มั่นใจว่าพัดลมไม่หลุด จากนั้นเราก็มาใส่ฝาครอบ กดทุกมุมให้ลงล็อก เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลยครับ ปรับความเร็วได้ถึง 3 ระดับ ลมเย็นฉ่ำสบายเลยครับทีนี้ ถ้าเพื่อนๆกดที่ตะกร้าผมนะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยในราคาไม่ถึง 1,000 บาท